สวัสดีค่ะทุกคน นี่ มาดูแม่น้อยลวกข้าวปุ้นนะคะทุกคน ลวกข้าวปุ้นนี่ นี่ กำลังจะลวกข้าวปุ้นนะคะ นี่ ลวกแล้วมีแต่จะทำเป็นเส้นนี่ แต่วันนี้จะกินส้มตำอีกแล้วนะคะทุกคน นัดเพื่อนแล้วเตรียมเครื่องไว้แล้ว ดู ดู ทำกินเองนะคะทุกคน นี่เห็นไหมข้าวปุ้น เดี๋ยวแม่น้อยจับหัวให้ดูนะ ลวกแล้วนะคะทุกคน นี่ เห็นไหมนี่ นี่ เราก็ทำเป็นหัว นี่เห็นหรือเปล่าคะทุกคน เห็นไหมคะ จะเอาหัวเล็กหัวใหญ่ได้หมดนะคะทุกคน เอ๊ะ สุกหรือเปล่าอะ ไม่ได้ชิม เดี๋ยวชิมก่อน ต้ม 5 นาที โอเค นี่เห็นไหมคะทุกคน ไม่ต้องไปซื้อตลาดนะ แม่น้อยมีเยอะ เห็นไหมคะ อยากทำน้ำขนมจีนก็ต้มขนมจีนสักกำสองกำก็โอเคแล้ว แม่น้อยมีเป็นกระสอบนะ หลายกระสอบ ซื้อมา ข้าวปุ้นเวียงจันทน์นะคะทุกคน นี่เห็นไหม ข้าวปุ้นเวียงจันทน์ จะทำหัวเล็กหัวใหญ่ได้หมด ชอบหัวเล็กก็ทำหัวเล็ก เห็นไหมคะทุกคน สุขสบาย นี่ แค่นี้ก็พอละ ถ้าเราไปซื้อเขาก็ประมาณ 10-20 บาท ก็ได้กล่องโฟมหนึ่ง กล่องเล็กกล่องใหญ่ แล้วแต่สถานการณ์ โอเค เรียบร้อย อลังการงานสร้างนะคะทุกคน นี่เห็นไหม เสร็จแล้ว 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 <laughs> เห็นไหมเนี่ย ข้าวปุ้น นี่ เห็นป่ะ นี่แค่นี้ก็ส้มตำก็โอเคแล้วทุกคนใช่ไหม เออ ถ้าอยากกินเราก็ทำกิน ถ้าเราตำส้มตำอ่ะ เราไม่ต้องไปซื้อ เราอยากกิน เราก็ตำกิน เห็นไหม อยากทำน้ำยา เราก็ลวก เอาพอประมาณ เออ เห็นไหมนี่ สวยงาม มันไม่ยาก อยากกินอะไรก็ทำกิน ไม่เหลือบ่ากว่าแรง เรามีข้าวปุ้น มีอะไรทำกินเอง ไม่ต้องไปซื้อเขาให้เสียเวลาทุกคน เดี๋ยวอีกสักพักประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเพื่อนมา เราก็จะตำส้มตำกิน นี่ เห็นไหม วันนี้ออกไปข้างนอก ออกไปซื้อโทรศัพท์ ซื้อเพิ่มอีกเครื่องหนึ่ง ตอนนี้มีสี่เครื่อง ตอนแรกมีสามเครื่อง วันนี้ซื้ออีก วันนี้ไปซื้ออีกเครื่องหนึ่ง เป็นสี่เครื่องแล้วเดี๋ยวนี้ โทรศัพท์มีสี่เครื่อง เอาเครื่องนั้นไปหาคนนี้ เครื่องนั้นหาคนนี้ มีสี่เครื่อง ตอนนี้โทรศัพท์สี่ตัว โอเคนะคะ คลิปสั้นๆ เพียงแค่นี้นะคะ ไม่มีอะไรนักหนาหรอก ก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่าน ทุกกำลังใจ FC ทั่วโลก FC ลุงป้า เพื่อนๆ ทุกคน แม่น้อยก็ขอขอบคุณนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย ปูนปูน